เออขออนุญาตลงไปเวียทานทุกคนเอาเดี๋ยวเป่าไปถึงบ้านเลย ไม่ต้องกลัวอธิษฐานเลยนะ นึกถึงพระพุทธเจ้าไว้นะ สมเด็จองค์ปฐมนะ เอออยากจะอธิษฐานอะไรอธิษฐานเลยนะ ขอพรเลยนะ เวลาผมเอาเท้าวางนั่นน่ะเห็นไหมผมมารัตนาท่านนะฮะ เออ เอาให้ขับ คุณสงคุณใสออกให้หมดเลยนะ เอาโทษนะยืดขาไปข้างหน้านะ เออ ดีนะพี่ปลอดภัยนะร่ำรวยทุกคนนะจ๊ะจ้ะร่ำรวยกันทุกคนนะ
มามาใหม่ครับ
นี่ไปทำคนละซื้อเทียนอย่างเดียวอะพี่ไม่ใช่ตะเทียนไขไหมอะ
เทียนไข
เออเทียนธรรมดาน่ะ สีขาวอะ
ค่ะ
คนละสองร้อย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 ไปถวายพระสงฆ์นะ
ซื้อเทียน
เออเออนี่ถ้าผมบอกอ่าอะไปตัดต่อกันเลยนะ ถ้าบอกว่าสองร้อยก็คือสองร้อยบาทนะพี่
ค่ะ
ไม่ใช่สองร้อยอันนะ ปล่อยปลาร้อยหนึ่งก็เท่ากับร้อยบาทนะ ไม่ใช่ปลาร้อยตัวนะ เดี๋ยวเข้าใจผิดนะ เออ หรือทำบุญร้อยหนึ่งก็ร้อยบาทนั่นแหละนะ เอาตามพิธีต่อนะ นี่โดนคุณใสยังไง เอาเล่าให้ผมฟังสิ
โดน
มีของอยู่ในท้องอ่ะ
มีของอยู่ในท้องค่ะ โดนฝังที่บ้านค่ะ
ฮะ
มีของพวก
เขาเอาหุ่นเหินมาฝังที่บ้านเหรอ
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่บ้าน
เป็นของพวกบาดแตกแล้วก็ตะปูตอกลงศพค่ะ
เออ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 
แบบโดนหนักมากเลยค่ะอาจารย์
แต่ปูเรือใบหรือเปล่า
แต่เรื่อง
เออเออเข้าใจ บ้านอยู่ที่ไหน
เกาะขวางค่ะ
ระยอง
ระยอง
เกาะขวางระยองจันทร์ค่ะ
ฮะจันทร์หรือระยอง
หนูสองคนอยู่จันทร์พี่สามคนอยู่ระยองค่ะ
ค่ะ
แล้วฝังบ้านไหน
ฝั่งฝั่งทั้งหมดอะค่ะแต่ของหนูอยู่ที่
ฝั่งทุกฝั่งทุกบ้านนะคะ
ฝังทุกบ้านเลย
จันทบุรี
ค่ะ
แล้วเขาเป็นอะไรกับเรา เรารู้จักเขาเหรอ
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะคือว่าคนละคนทำกันคนละชุดอะค่ะ
เป็นใคร
ของฝั่งหนูพ่อเลี้ยงกับ
เขาฝังเพื่ออะไรอะ
กับคนที่มาเช่าห้อง
วางไว้ตรงนี้ลูก
เขาแค้นอะค่ะ
ทำให้ แค้นค่ะ
จะเอาอะไร
จะทำให้ตาย
เขาจะให้เราย่ำแย่แล้วก็
เออน่ารักเลยนะเนี่ยหมาเนี่ยเนี่ย
พิสโบ
น่ารักน่ารักฮะจะกัดไหมอะ
ไม่กัดค่ะใจดีไม่
เออน่ารักนะ เออดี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 เอออะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการดูแลให้นะแป๊บนึงนะ
กัดใจดี ขอบพระคุณค่ะ
ช่วยฟรีหมดแล้วน่ะ
ค่ะ
นะเอา
ตอนแรกพ่อเขาไม่ยอม ตอนนี้หมดปัญญาแล้ว บอกต้องยอมแม่บอกตั้งนานแล้วไม่ยอมมา
เอาพี่พี่เสื้อส้มกับเสื้อเหลืองลองเดินดูซิโล่งไหมนี่ผมอัดพลังให้แล้วนะ
ลง ทุกคนโดนนะ
เออเป็นไงโล่งไหม เออลงแล้วดีแล้ว ของมันจะย้อนกลับไปนะ
อ๋อ
มีคนทำทั้งหมดเนี่ยสามคนด้วยกันนะ
กี่ปีแล้วลูก
นับดูให้ดีจริงไหม
จริง
บ้าน thirteen
เอ อ
เอ่อสิบสามสิบสี่ปี
จะย้อนกลับไปสามคนนี้เลยของทั้งหม้ด
โอ
นะ
อาจารย์คะ แล้วที่บ้านเขาจะจะสวดกลับมาได้อีกไหมคะ
นะ ก็บอกพ่อหุ่นพยนต์ไปเสกไปที่บ้านเราแล้วไงคุ้มครองแล้วไง
เท่ากับว่าได้ดีแล้วใช่ไหมคะ
คุ้มครองบ้านทั้งสามหลังอะ
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออไม่ต้องบอกข้อมูลหรอก ผมดูทางในก็รู้แล้ว
แล้วถ้าเกิดเขาสวดมาอีกหนูจะโดน
ส่วนมันก็โดนมีดหุ่นพยนต์ฟันหัวดิ
เหรอคะ
ดูนี่นะมีดเยอะไหมน่ะ
แล้วเขาจะเข้าอีกไหมคะ
ธนชาติท่านนั่งนี่ก็ได้เดี๋ยวพี่นั่งข้างล่างไม่เป็นไร
หนูขอถามอายอายการ
มันทำไม่ได้แล้ว
ทำไม่ได้แล้ว
เออ เข้าตัวเขาไปแล้ว ถ้าเกิดเขาไม่ไหวก็ลากเขามาที่นี่
อ๋อ
เข้าใจไหม
คือหายขาดเลยนะคะ
ถ้าของเข้าตัวเขาไปลากเขามาที่นี่ ถ้าเขาหาที่แก้ไม่ได้
อ๋อ
เอาก็เขาเสกมาเองมันก็คืนกันไปเองดิ
แล้วถ้าเขาทำมาอีกเขาจะทำได้ไหมคะ
ทำอะไรแล้วของมันแย่ไปแล้ว
เหรอ
ตอนนี้เขาแก้ให้ออกก่อนเถอะ
โอ้หนูขอถามเป็นอะไรยการนะคะหนูอยากรู้แล้วเขาที่บ้านก็ทำไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
เออเออ นะ เป่าไปหมดแล้วอะจะไปเหลืออะไรล่ะ เออไม่ต้องกลัวแล้ว เราหายหรือยังล่ะ ถ้าเราหายเราโล่งก็จบแล้ว
เป็นมะเร็งที่นม หมอก็ผ่าทั้งตัวเลย
เอาแล้วนะ เอากันไว้คุ้มครองไว้
มีสี่ตัวทั้งหมด
คุ้มครองไว้
มีตัวนี้ป่วย
รวยๆนะเดินทางปลอดภัยวันหลังมาเที่ยวอีกนะ เอารวยๆมาเยอะๆ
อะไรอะ
ไปไหว้หลวงปู่ทิมบ้างนะไหว้หลวงปู่ทิมบ้างนะระยองอะไปไหว้หลวงปู่ทิมบ้างนะ เอาเอาหันหลังหน่อย เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย เสื้อเขียวก่อนเอาศูนย์ถึงร้อยโลกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเราอะ
แปดสิบค่ะ
เออ แล้วเราอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
เอาพี่เสื้อขาวลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
หนูขออีกหน่อยได้ไหมคะ
ฮะ
หนูขอเท้าอีกหน่อยได้ไหม
เออเอามา
หนูขอหนูขออีกหน่อย
เอาพี่เสื้อส้มลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
อีกหน่อย
เออเอาเอารวยนะรวยทุกคนนะ
อยาก
รวยรวยรวยท่องคาถาเงินล้านบ่อยๆนะ เออโชคดีเดินทางปลอดภัยนะจ้ะรวยรวยรวยทุกคนนะ
ชื่อจริงเราขอ
เสื้อส้มนี่ปล่อยปลาเออขอท่านสิเนี่ย
ขอหุ่นพยนต์ ขอหุ่นพยนต์
ขอท่านให้ท่านคุ้มครอง เออศัตรูให้พินาศสิ้นไปอะไรอย่างเงี้ยก็พูดไป